สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะ ทางบ้านบุงหวาย แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อพ่อ
พ่อน้อยพ่อน้อย
โอ้พ่อน้อย
ครับ
พ่อน้อยทั้งบ้านบุงหวาย
ครับผม
ตำบล
ตำบลบุงหวาย
อำเภอ
วารินนี่แหละครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
ครับครับ
มื้อนี้เลาะมาทั้งบ้านบุงหวายพอดีเห็น พ่อน้อยเลี้ยงงัวใหญ่นี่ ใหญ่บ่พี่น้องเบิ่งเอานี่นะครับ นี่เป็นตัวลูกได้พี่น้องนี่ ตัวแม่อยู่ข้างในพุ่น ตัวลูกมันตอนนี้ที่เห็นก็คือ3ตัวบ่พ่อ
สาม
ลูกแม่ใหญ่เบิดเลยแม่นบ่
ลูกแม่ใหญ่นี่ลูกแม่น้อยนี่ลูกอีนี่
โอ้ลูกตัวนี้บ่นี่
ตัวแม่ลูกอีนี่
อ๋อ คือ เป็นหลานแม่ใหญ่เนาะตอนนั้นเนาะเป็นหลานแม่ใหญ่
ครับผมครับ
นี่เป็นลูกสาวแม่ใหญ่ นะครับแล้วก็
ตัวติดมา
ตัวติดมา
ครับ
ตัวติดมาก็คือติดแม่มันมาแม่นบ่
ครับ
โอ้พ่อซื้อมาหลายปันใดตอนนั้น
ซื้อ 95,000
95,000 แม่ลูก
ครับ ครับ
โคมหนึ่ง
โคมหนึ่งมันมีตัวติดทองมานำอีก
โอ้มีติดทองมานำ
ครับตัวขายไปนั่นล่ะ ตัววานเป็นโรคนั่น
คือซื้อ มาโคมหนึ่งแล้วก็แม่มันก็ย่างทองติดมาอีก
ครับ
ตัวนั้นเป็นตัวผู้หรือตัวเมียตัวขายไป
ตัวผู้
โอ้เป็นตัวผู้เนาะ
ครับ
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
ก็เลยเหลือที่เห็นก็คือ1 2 3 4ตัวนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับซื้อมา 95,000 นี่ซื้อช่วงใดพ่อ
ซื้อช่วงประมาณปี ได้เหรอ 3-4 ปีขึ้นหลังนี่ล่ะ
3-4 ปีขึ้นหลัง
ครับ
ช่วงว่าแพง
งัวแพง
โอ้ <laughs> มาพ่ออีกแล้วพี่น้องเลี้ยงงัวช่วงแพงพอดีเมื่อวานเนี่ย ผมไป ตลาดนัดบันยาง
ครับ
ตลาดนัดงัวควายวลินนั่นแหละเนาะ
ครับผม
เห็นในห้อยก็เลยถามนายห้อยว่ามันคือเงียบแท้ ชาวบ้าน เพิ่นพากันแอวหน้าแล้วเป็นอย่างคือบอกมาหาซื้องัวไปเลี้ยง
ยามงัวถือก็บ่มีผู้อยากเลี้ยง ยามงัวแพงเขาจังซื้อมาเลี้ยงกันมันแล่นนำก้นเขาบ่ทันบาดนี้
นายห้อยว่า อันเขาลาบเพิ่นว่า เขาลาบเขาลุบหลายเพราะว่าซื้องัวช่วงแพงมาเลี้ยง
เออ
บางคนซื้อมาเป็นแสน 150,000ขายได้ตัวละหมื่นหมื่นกว่าจังซี่นะพ่อน้อย
ครับ
พ่อก็เป็นคือเขาเป็นบ่นี่
เป็น
อยากเลี้ยงงัวช่วงแพง
เลี้ยงคิดว่าสิเลี้ยงเอามาไว้เลี้ยงท่าลูก อยากให้ลูกต่อยอดไป จังซั่น
ลูกอยู่ไสล่ะบัดนี้
ลูกไปเฮ็ดงาน
โอ้ก็เลยซื้อมาเลี้ยงท่าเขา
แม่น
บ่ได้ คิดจังใดคืออยากเลี้ยงว่า ตอนมันแพงๆ
คิดอยากเลี้ยงให้ลูกนี่ล่ะ
อ๋อ
ว่านังหามันได้ลูกได้หยังมานัง อันเขามีครอบครัวลูกเขาใหญ่ขึ้นมานังหาได้ขายงัวส่ง ควายเรียน
<laughs> ส่งควาย โอ้ยแต่คักหลายพอน้อยก็ได้ ซื้อตอนแพงแม่ลูกเอาเดี๋ยวนี่คือเบิ่งลูกที่ติดมาตอนนี้พาไปเบิ่งโตแม่นะพ่อไปทางใดนี่
ไปทางพี่มัน
ไปทางพี่แมันบ่ไปได้แมันบ่นี่
อีนั่นมันโหดไปเบิ่งมันอยู่บ่มันโหดแท้ละ
เอาไปเบิ่งไปเบิ่ง นี่คือแม่ที่ซื้อมาเลี้ยงตอนแรกนะครับ แม่ลูก 95,000 ก็เป็นงัวไทยๆนี่พ่อ
ครับ
เป็นงัวไทยๆ เป็นงัวโค้งกลางๆเนาะ
อย่าไปไกลมันได้เด้อ
เป็นงัวโค้งกลางๆแม่ลูก
ครับ
95,000 แต่ติดทองมาอีกตัวหนึ่ง จะลูกตัวติดทองมากก็เป็นตัวผู้ขายไปแล้วนะพ่อเนาะนี่
ขายไปแล้ว
ได้พี่น้องเมืองเตียหลังว่า 95,000 สมัย 3-4 ปีช่วงงัวแพงนะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ ขายลูกมันไปได้หลายมันได้แล้วบักเทิกตัวนั้น
ขายหมื่นเดียว
ขาย10,000 เดียวตัวมันเป็นขาแข็งกันแบบพ่อ
ขาแข็ง
โอ้มันเป็นโรคขาแข็งก็เลยขายไป10,000นะครับตอนนี้ก็เลยเหลือติดคอกอยู่4ตัวลูกเธอตัวติดมากก็ให้ลูกแล้วเนาะ
ครับ
นี่บัดตอนนี้
นี่ก็สมเลย2 เดือนอะไรนี่
นี่บ่
ครับ
สมได้2 เดือนแล้ว สมตัวใดไว้พ่อนี่
สมบัก KS31 บ่
โอ้สม KF31 ไว้พี่น้องนี่พ่อเรากับท่านสมัยอยู่ตัว เลี้ยงงัวแล้วก็ผสมพ่อพันธุ์น้ำเชื้อดีๆแม่นเบิดเลยบ่ผสมเทียมเบิดแม่นบ่สมนั่น
แม่นเบิดแม่นเบิด ครับ
โอ
ผสมเทียมเบิด้
เข้าท่าเข้าท่า อันเคยเลี้ยงงัวมาก่อนอยู่บ่พ่อ
ก็เลี้ยงอยู่เลี้ยงสมัยบักบอยดังๆพุ่นน่ะ
สมัยบักบอยดังๆช่วงงัวแพง
ช่วงงัวแพง
เลี้ยงเทื่อแรกก็เลี้ยงช่วงงัวแพง
ครับ
ตอนนั้นมันเป็นจังไดเว้าสู่ฟังเนี่ยตอนเลี้ยงงัวรอบแรกที่ว่าบักบอยดังๆนั่นนะ
มันก็ ซื้อมาเลี้ยงนะบาดนี้ มันงัวราคาตกก็เลยไปเฮ็ดงาน
เออ
เพราะอันนี้ บาดนี้กลับมางัวมันอันนี้หลายก็ขาย เลี้ยงอยู่7 ปี ได้แต่ทุน กำไรมันก็คือเมียนี่ล่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะช่วงบักบอยดังๆ
ครับ
พ่อซื้อมาจากตัว
ซื้อมา3แม่คือกัน
สามแม่
ครับ
แม่ละเท่าใดเนี่ยจำได้บ่
แม่ละ50,000 30,000 นี่ล่ะสองตัวนั่นแม่ละ30,000สองตัว50,000แม่หนึ่ง
เออ ก็เป็น 110,000
ส่วน แม่น
30,000สองตัวเนาะ
ครับ
50,000ตัวหนึ่ง
ครับ
เป็น110,000พ่อเลี้ยงอยู่7ปี
เลี้ยง 7ปี
ได้ลูกได้เต้ามันจักตัวตอนนั้น
ตอนนี้ได้ลูกห้าตัวบ่
5ตัวเป็น8ตัว
เป็นแปดตัวทั้งแม่มัน
ทั้งแม่ ขาย
ขาย
ได้แต่ทุน
ได้แต่ทุน
กำไรคือ
เมีย
เมื่อยม่วนบ่
หวยก็พออยู่อยู่เลยนะ
บ่เข็ดเนาะ
บ่
ตั้งแต่ตอนนั้นเลี้ยง7ปีได้ทุนขึ้น110,000โอ้ได้ทุนขึ้นก็ถือว่า เงินจมน้ำได้ขึ้นนี่นั่นนะ
จมน้ำในคืน
เนาะ เออเงินจมน้ำได้ขึ้นมามันฟูขึ้นมาเนาะ
เลี้ยงไปซั่นล่ะมันลางเที่ยมันก็ ส่งม่วนอยู่
ตอนมันเป็นราคาเห็นเขาได้
เห็นเขาได้ก็
กระส่งมวลคือเขา
ส่งม่วนไปนำเขาก็เลยคิดอยากเลี้ยง
เออบัดนี้พอเอามาเลี้ยงแล้วมันบ่เป็นคือ
มันบ่คือความคิด
บ่คือความคิด เลี้ยงมา7ปีรอบแรกสมัยบักบอยดังๆพี่น้อง ซื้อ3แม่110,000เลี้ยง7ปีขายได้110,000กำไรคือความเมื่อยพอละว่า มาตอนนี้ยังบ่ทันเข็ดเด้มารอบใหม่นี่ ว่างัวแพงนี่
ยังสิเลี้ยงไปเรื่อยๆอยู่
<laughs> ลูกเต้าเขาเห็นดีนำอยู่บ่ล่ะ
ฮ้วย มันบ่ได้คิดนำดอก ว่าเลี้ยงให้เขาก็ซื้อมาเลี้ยงซื่อๆนี่ล่ะ
ก็บ่ได้คิด
เขาก็มาเบิ่งมาอันนี้อยู่เลยเขาก็ตัดหญ้าตัดหยังซอยพ่ออยู่
โอ้ปลูกหญ้าแม่นบ่นี่
ปลูกหญ้าทั้งหลาย
หญ้าหยังพ่อหญ้าหยัง
หญ้าอันอิหยังล่ะ
ในบ่นี่
หญ้าในหญ้า
เออหญ้าในโอ้
อันนี้ล่ะ
พ่อเราก็เลี้ยงงัวทันสมัยเห็นอยู่บ่ล่ะ เลี้ยงงัวกับผสมเทียมแล้วก็ตัดแล้วก็ปลูกหญ้าใน ตัดให้กินซุมื้อแม่นบ่พ่อนี่
กินซุมื้อมันบ่ได้ออกคอกมันออกบ่ได้มันน้ำหลายท่ง
โอ้นี่ตัดหญ้าให้กินซุมื้อเลย มาตอนนี้ก็กินหญ้ากับกินเฟืองสองอย่าง
สองอย่าง
หัวอาหาร
หั
ห้ำ
วบ่ได้กินอัน
บ่ได้กินเลย
ก็เลี้ยงธรรมชาตินี่ล่ะ
โอ้ขี้มันเนี่ยพ่อปีๆนึงได้หลายสอบบ่
มันเอาไปใส่หญ้านี่
โอ้เอาไปใส่หญ้าเฮาปลูกนี่มันบ่ได้ใส่หน้าตัว
แม่น บ่ทันได้ใส่นาจักเที่ย
บ่ทันได้ใส่หน้าเบิ่งเทื่อละพี่น้อง วาง20ปีนะครับ ก็รอบหนึ่งแล้วช่วงงัวแพงเลี้ยงช่วงงัวแพง ก็บ่ลุบเนาะ แต่ว่ามันใช้เวลาโดนแน่ก็จะได้ทุนคืน บัดตอนนี้มารอบนี้ก็ ตั้งใจซื้อเลี้ยงไว้ให้ลูก ให้เขามา พัฒนาต่อหรือจังใดก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่ากะ
ครับ
ไปซื้อช่วงแพง ก็คือสิเห็นเขาเลี้ยงได้ละมั้ง
ก็บ่ฮู้ว่ามันสิถูก
เฮ้
ก็บ่ฮู้ว่ามันสิถูกลง
เอาคันฮู้ก็บ่มี
แม่นก็บ่มีผู้สูบ
ผู้ลุบแล้ว <laughs> <laughs> เขาลุบกันสนั่นตัว
เออ
ช่วงเนี่ยช่วง 3-4 ปีผ่านมาเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
นั่นล่ะ แต่แม่นคักพ่อเราก็ได้
ทางมันหลุบบ่คือตาย
ลุบบ่คือตายเนาะ อันนี้งัวเฮาก็ยังเหลือ
ครับ
คันสิขายซุมื้อนี่ก็ได้ทุนคืนแล้วนี่คือเก่านั่นล่ะ
มันสิได้บ่บู
เฮาซื้อแค่ 95,000 เฮ้อ
มันสิได้บ่บู
4 ตัวซะบ่ได้บ่พ่อ 95,000 บ่ได้บ่เป็นหยังเฮาสมแล้วก็เลี้ยงต่อไปอีก2 ปีแล้วก็ได้เอง
เลี้ยงไปเรื่อยๆ
<laughs> เป็นหยังคือบ่อยากเลี้ยงช่วงนี้คือบ่ไปหาซื้อมาเพิ่มแน่ช่วงนี้นั่นน่ะ
เงินมันอืด
มันอึดเงินแล้วแม่นบ่
แม่น
เฮาสิขายซุมนี้ไปซื้อตัวใหม่มา
โอ้ย มันบ่คุ้มหรอก
มันบ่คุ้มแม่นบ่
มันบ่คุ้มเห็นสู่แล้วเลี้ยงม่วนเก่านี่ล่ะซะก่อน
เนาะผสมมันไปเนาะ
ผสมไปมันได้ลูกได้หยังมาก็เลี้ยงมันไปซะก่อน
ออกมาเป็นตัวถึกเลี้ยงมาจัก2 ปีจังขาย
ก็ขาย
ออกมาเป็นตัวเมียเขาก็เอาไปเป็นแม่ผสมต่อพัฒนาต่อ
ครับครับพัฒนาต่อ
เดี๋ยวมันก็ได้กำไรเองเนาะพ่อเนาะ
เลี้ยงไปเรื่อยๆคันยังมีชีวิตอยู่คิดว่าสิเลี้ยงไปเรื่อยๆอยู่
<laughs> สุดยอดอีหลี <laughs> พ่อน้อยทั้งบ้านบุงหวายนะครับนี่ ลุบตั้งแต่ช่วงบักบอยดังๆกะบ่ท่านเคส นะครับ มาช่วง 3-4 ปีช่วงว่าแพง ก็คือสิเห็นเขาแบบเขา เห็นเขาซื้อมา ขายไป
ก็เบิ่งคลิปนี่ล่ะเบิ่งคลิปโอ้งัวตัวนั้นมันคืองามแท้ก็คิดอยากได้คือเขา
โอ้ อยากเลี้ยงรอบใหม่นี่ย้อนคลิปเบิ่ง YouTube
แม่น
<laughs> ไปเบิ่งเจ้าของเด้อวัตนีเด้อ
เออ
<laughs> ช่องเลาะเป็นเลาะ channel เด้อ
ครับ
ไปเบิ่งเจ้าของวัตนีสิเห็นละ ต่อไปก็อย่าไปหลงมันหลายไอช่อง YouTube
<laughs> มันเป็นนำม่วนนี่บ่ตัวนี่ซื้อจังว่า
เป็นน้ำเหล้าเนี่ยเป็นน้ำเฮ้าเนี่ยละหลงไหลเอง
แม่นเห็นมันงามก็คิดอยากได้
เนาะ เอา
เห็นบ่นี่ซื้อมาว่าเพิ่นออกลูกงาม เพิ่นออกลูกงามมันคือให้ลูกงามแท้ก็ซื้อมา
สมัยตะกี้มันก็งามแล้วแม่นี่
แม่นงาม
แม่นบ่ลูกมันงามเด้นั่นสมัยตะกี้เนาะ
แม่น
ถือว่างามเลยแหละมันใหญ่มันแดง นั่นล่ะ เอา
นี่ม้วนมันออกมาก็บ่ขี้ร้ายเด้นี่
บ่ขี้ลายจักโตพ่อดีอยู่ให้ลูกดีอยู่
เออ
งามงามสุดโตอยู่นะครับนี่ นอกจาก งัวแล้วก็ยังเลี้ยงควายอีก
ควายนี่เพิ่นควาย หลวงพ่อเพิ่นเอามาให้เลี้ยงก็เลยเลี้ยงไป
โอ้งามตัวละพ่อ
เลี้ยงเปลี่ยนมือกันไปกะว่าได้ลูกลูกมันหย่านมก็เปลี่ยนมือกันไป
ก็เอาตัวเมียขึ้นไป
ครับ
เอาลูกไว้บ่หรือส่งลูกขึ้น
เอาลูกไว้ เอาลูกไว้บางคนเขาก็ เอาแม่ไว้ให้ลูกไปจังซั่นก็แล้วแต่ผู้หาเลี้ยง
ก็แล้วแต่เนาะพ่อเนาะโอ้หลวงพ่อแล้วก็วัดใดล่ะ
ว่า
อยู่วัดใดหลวงพ่อ
โอ้ย บ่ต้องบอกดอกเพิ่น
บ้านเฮานี่บ่
บ้านเฮานี่ล่ะเพิ่นบ่อยากให้อันโฆษณาเพิ่น
แสดงว่าเพิ่นไปไถ่ แสดงเพิ่นไปไถ่ชีวิตไว้เนาะ
เพิ่นไถ่
เป็นควายไถ่ชีวิตเนาะโอ้ดีดีดี
ชีวิตเพิ่นมา
ดีอยู่ก็เอามาให้ ชาวบ้านเนาะ
ครับ
ชาวบ้านเกษตรกรได้ เอามาเลี้ยงพอเอาลูกเอาหลานมันนะครับ ขอบคุณพ่อน้อยหลาย ๆ เด้อ
ครับ
นี่ วันหลังนั่นเบิ่งคลิปก็อย่าไปอันนั้นมันหลายเด้อ
โอ้ยก็ลางเทื่อมันก็หลงมันตั๊วละ
<laughs>
หลงย้อนมันงามนี่ละ
คนเคยเลี้ยงพ่อเป็นคือกันเบิดล่ะ คนเคยเลี้ยง
แม่น
ตะกี้ผมก็เคยเลี้ยงคือกัน มาซุมื้อนี่ผมก็หนีงัวบ่ออก ซุมื้อนี่ผมบ่เลี้ยง ผมก็ต้องมาเฮ็ดคลิปคือเก่า คนมันมักอะนะพ่อเนาะ เอา ขอบคุณหลาย ๆ พ่อน้อย
ครับ ครับ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ขอบคุณครับ
มาคุยกับพ่อน้อยมื้อนี้นะครับ นี่ ก็เป็นประสบการณ์เนาะนะครับ ช่วงบักบอยดังๆ เราก็เลี้ยงมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ เลี้ยงมา 7 ปีจึงได้ทุนคืนนะครับ มารอบใหม่นะครับ ในช่วงโควิดนี่แหละนะครับ ช่วงงัวแพงนะครับ พ่อน้อยเราก็ยังกลับมาเลี้ยงอีกนะครับ เบิ่งยูทูบหลายแล้ววะ เบิ่งตัวนั่นตัวนี้มันให้ลูกงาม เอาไปเอามาได้ซื้อมาเลี้ยงอีกพี่น้อง เบิ่งเอาติล่ะนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คนเคยเลี้ยงนั่นแหละพี่น้องนะครับ คนมักนะครับ จังใดจังใดมันก็หนีบ่งุ่มดอกพี่น้องนะครับ จังใดมันก็วนมาหางัวคือเก่านั่นแหละนะครับ จังพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ